เคล็ดลับความสำเร็จคืออยากรวยค่ะ เป็นเด็กที่ยากจนตอนห้าขวบไฟไหม้บ้าน คุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพการเกษตรเป็นหนี้ติดหนี้ อายุ สิบห้า ปีค่ะ มาทำงานโรงงานค่าแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทำมา สิบหก ปีก็ยังห่างไกลกับคำว่ารวย จะมีอาชีพไหนที่มาตอบโจทย์ให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ นี่มันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะของคนไทยแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อนะคะว่า หนึ่ง ปีรับไปแล้วแบบงงมากๆเลยค่ะ สิบล้านบาท
ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับ อี พี นี้ท้าทายมากๆเลยนะครับ เพราะหลายๆคนถามผมว่า Indeem คืออะไร วันนี้ฮะเชิญสมาชิกท่านหนึ่งของเรามาครูไก่สวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก้องค่ะ
ขอบคุณมากอุตส่าห์เดินทางมาหาเราจากจังหวัดเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ฮะแต่ตอนนี้มาทำ Indeem เต็มตัว
ค่ะ เต็มตัวเลยค่ะ
อ่าครูไก่ครับ เหตุผลใดครูไก่ถึงมาทำธุรกิจออนไลน์ครับ
กระแสออนไลน์ปัจจุบันค่ะ มัน fever มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันนะคะ ที่ไม่ทำออนไลน์จะค่อยๆค่ะล่มสลาย ช่วงนี้ก็ดีค่ะ โควิด มีผลกับการใช้ชีวิตของตัวเรานะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่แล้ว เราควรที่จะนำสื่อโซเชียลตรงนี้มาสร้างรายได้ให้กับตัวเราได้
แล้วก่อนที่จะมาทำ Indeem ก่อนทำธุรกิจออนไลน์ครูไก่ทำอะไรมาบ้างครับ
ก็อดีตเลยนะคะ เป็นเด็กที่ยากจนถึงขั้นมากเลยที่บ้านนะคะ ตอนห้าขวบไฟไหม้บ้านนะคะ มีพี่น้องด้วยกันก็ห้าคน ไม่มีบ้านจะอยู่ เสื้อผ้าก็มือสอง คุณพ่อคุณแม่ก็ทำอาชีพการเกษตร เป็นหนี้ติดหนี้ติดหนี้ ก็คือในหัวเราค่ะ มันรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำอยู่เนี่ย มันไม่สามารถทำให้เรารวยได้เลย เลยคิดว่าเราต้องรวยให้ได้ เลยขอมาทำงานที่กรุงเทพได้ไหม อายุ สิบห้า ปีค่ะ มาทำงานโรงงานค่าแรงก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทำงานไปเก็บเงินแล้วก็เรียนหนังสือนะคะ จนจบป.ตรีค่ะ แล้วก็มาได้ทำงานที่เราคิดว่าเอ้ย เราจบแล้วอะ
อืม
เราน่าจะรวยได้นะ แต่ทำมา สิบหก ปีค่ะ ก็ยังห่างไกลค่ะ กับคำว่ารวย เลยมองว่าจะมีอาชีพไหนไหมอะที่หลังเลิกงานสามารถที่มาตอบโจทย์ให้เรานะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ เข้ามานะคะศึกษาในบริษัท Indeem ตรงนี้แหละนะคะว่าเฮ้ยมันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะของคนไทยแบบนี้ด้วยเหรอนะคะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจศึกษาข้อมูลอยู่ก็ตัดสินใจทันทีเลยค่ะว่าเอ้ยมันคือสิ่งที่เราตามหาก็ทำหนึ่งปีตอนนี้รับไปแล้วค่ะ แบบงงมากๆเลยค่ะ สิบล้านบาท
กี่บาทนะครับ
สิบล้านบาทค่ะ
สิบล้านบาทนะฮะขีดเส้นใต้ครั้งนะครับ Indeem แพลตฟอร์มคนไทย
ค่ะ
ครูไก่สร้างรายได้
สิบล้านบาทค่ะ
ครับ
Indeem นะคะ เป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่แตกต่างนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะคะ อาจจะเป็นแม่บ้านก็ดีนะคะ คนทำงานประจำก็ดี หรือนะคะ นักธุรกิจที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง กายเชื่อว่าในปัจจุบันนะ อาชีพเดียวไม่ได้เพียงพออีกต่อไป
สมาชิกบางคนของเราได้ไปสี่สิบล้าน
ใช่ค่ะ
ฮะ
สี่สิบล้านแบบรู้สึกว่า มันเป็นธุรกิจอะไรที่ขนลุกอะค่ะ <laughs>
คืออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะถ้าตอนแรกผมไม่เชื่อนะ
ค่ะ
หลังๆอ๋อธุรกิจนี้มันสามารถเปิดโอกาสให้คนอย่างไม่มีข้อจำกัดจริงๆ
ในระยะหนึ่งปีเราสามารถที่จะช่วย เจ็ดพัน คนตรงนี้ค่ะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในทีมงานของไก่เองนะคะหลายคนค่ะที่ปัจจุบันค่ะยังไม่เจอหน้ากันนะรับรายได้หลักล้านไปแล้วค่ะ เคล็ดลับความสำเร็จวันนี้ค่ะเรามีเป้าหมายนะคะอย่างส่วนตัวไก่เองค่ะคืออยากรวยค่ะ
คำว่ารวยในมุมมองของครูไก่นี่คือ
คำว่ารวยส่วนตัวไก่มองว่ามันต้องร้อยล้านค่ะ
คือตั้งเป้าหมายคือจะไปร้อยล้าน
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ได้มาแล้ว
สิบล้านค่ะ
ขาดอีก
เก้าสิบค่ะ
ฮะก็ขอเป็นกำลังใจให้จริงๆแล้วเนี่ยการจะทำออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จเราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ไก่เชื่อว่าไม่ว่าวันนี้เราจะจบหรือไม่จบอะไรก็แล้วแต่เพียงแค่ว่าวันนี้ค่ะเรามีใจที่อยากที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆไหมก็แค่ว่าเข้ามาศึกษาเท่านั้นเองไก่เชื่อว่าทักษะค่ะทุกคนสามารถฝึกได้ไม่ว่าจะจบป สี่นะคะหรือไม่จบหรืออาจจะจบด็อกเตอร์ก็ดี
ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะอาจจะไม่มั่นใจใน Indeem
เอ๊ะหลอกลวงหรือเปล่านะคะของจริงไหมในสิ่งที่ไก่มาแชร์ในวันนี้นะคะไก่มั่นใจได้เลยนะคะว่าสิ่งที่ไก่นะคะเดินทางมาสู่ทุกวันนี้ค่ะมันเกิดจากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้แล้วก็ทำได้นะคะแล้วก็ส่งต่อได้จริงๆ
อันนี้ฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะตอนนี้นะฮะเกี่ยวกับ Indeem นะครับชอบไม่ชอบไม่ว่าอะไรขอความคิดเห็นได้สำคัญที่สุดนะฮะขอให้ทุกคนเปิดใจเปิดโอกาสกับตัวเองเพราะตอนนี้และโอกาสต่อๆไปอาชีพที่สองธุรกิจที่สามกิจการที่สี่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพวกเราทุกๆคนฮะเปิดสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูไก่มากๆเลยนะครับตามมาหาเรา
ค่ะขอบคุณพี่ก้องเช่นกันค่ะ
ครับ